ข่าวดีข่าวดี
ข่าวดีเลยเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสิริพงศ์สุวรรณดี Tax Ambassador ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานครหนึ่งวันนี้มีข่าวดีจะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนะครับสำหรับผู้ที่ยื่นแบบผ่านระบบอินเทอร์เน็ต e-filing ทางกรมสรรพากรได้ขยายเวลายื่นแบบภงดเก้าสิบ ภงดเก้าสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเดิมวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลื่อนออกไปเป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่สิทธิพิเศษนี้สำหรับผู้ที่ยื่นแบบผ่านทางอินเทอร์เน็ต e-filing เท่านั้นนะครับ และพบกับ อี พี ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย